โควิดระบาดปกติแล้วโรงเรียนเขาจะปิดเทอมประมาณ2 เดือนครึ่งแต่พอโควิดระบาดเด็กต้องอยู่ที่บ้านประมาณ4 เดือน
ถ้าไม่มีก็กินข้าวกับน้ำค่ะ
กสศ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ร่วมมือกันเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนของเด็กที่ยากจนพิเศษ
วันนี้จานอาหารของหนูเปลี่ยนไปน่ากินขึ้นมากเลยค่ะ
เราจะพบสายตาของเขาเนี่ยคือเขาเบาใจ 30 วันเนี่ยเขามีข้าวกิน
ตาทายชอบอะไรสุดเนี่ยที่เขามาให้
ชอบไส้กรอกค่ะ
ชอบไส้กรอก
ขอบคุณทุกความช่วยเหลือจากพี่ๆมากนะคะ